بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอความสันติความเมตตาความกรุณาความปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องในห้องอัลอิลมูทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับผู้แต่งหนังสือฮะฟิซะฮุลลอฮ์ได้บอกว่าตะดับบุรุอัสมาอิลลาฮิวะซิฟาติฮิวะอะดะมุตะตีลิฮะวะอิซะมุอาซาริซาลิกะอะลัลอับดบอกว่าการพิจารณาใคร่ครวญถึงบรรดาพระนามของอัลบรรดาพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์นั้นนะครับพิจารณาใคร่ครวญพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์และไม่ปฏิเสธจะมีผลอย่างใหญ่หลวงต่อบ่าวเขาบอกว่าความต้องการของบ่าวที่จะรู้จักพระผู้อภิบาลของเขานั้นที่จะรู้จักพระผู้สร้างผู้ทรงอำนาจนั้นเป็นความต้องการที่สำคัญที่สุดหมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยนะครับต้องการที่อยู่อาศัยต้องการยารักษาโรคต้องการอันนั้นอันนี้ในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักพระเจ้าของตนเองพระผู้สร้างของตนเองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นความสำคัญของชีวิตเป็นความจำเป็นของชีวิตที่สุดนะครับเรื่องของการรู้จักพระเจ้าทุกๆครั้งที่บ่าวรู้จักพระนามของของอัลลอฮ์พระนามของพระผู้ทรงอภิบาลแล้วก็ได้รู้ถึงคุณลักษณะที่สูงส่งและได้ให้ความบริสุทธิ์ และก็ได้ ไม่ ไม่ประพฤติสิ่งที่ตรงกันข้ามหมายถึงว่า ในเรื่องของข้อบกพร่องข้อตำหนิ ที่มีแก่พระองค์นั้นนะครับจะไม่มีความรู้สึกตรงนั้น มันเป็น เรียกว่ามันเป็นความสำคัญของชีวิต นะครับ ก็คือ บ่าวนั้นนะครับจะต้องพิจารณาใคร่ครวญหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นความสูงส่งของชีวิตเลยก็คือบ่าวนั้นจะต้องใคร่ครวญ ได้พินิจพิจารณา บรรดาพระนามของอัลลอฮ์ที่งดงามที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบี ได้พิจารณา ทีละพระนาม ไปเรื่อยๆ ไปทำความเข้าใจถึงความหมาย ที่เหมาะสม ไปตามความสูงส่งของพระองค์ตามความสมบูรณ์แบบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความสมบูรณ์แบบของพระองค์ความยิ่งใหญ่นั้น ไม่มีข้อจำกัดไม่มีที่สิ้นสุด และพระองค์นั้นจะไม่มี สิ่งที่เป็นข้อบกพร่อง แม้แต่นิดเดียว เมื่อบ่าวใช้ความ สามารถ ในการทำความรู้จักพระนามของอัลลอฮ์ทำความรู้จักบรรดาลักษณะของพระองค์ มันคือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิต ท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิม ได้ รายงาน จากท่าน อุมมุลมุมินีนท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮา ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ส่ง ผู้ชายคนหนึ่งไปเป็นแม่ทัพในการ ทำศึกสงคราม และท่านก็ได้อ่าน นะครับ ได้คือคนที่เป็นแม่ทัพในเวลา ละหมาดก็จะต้องเป็นผู้นำละหมาดด้วยนะครับจะเป็นอิหม่าม ท่านนำละหมาด ท่านก็จะอ่านในการละหมาดของท่านน่ะ ท่านจะปิดท้ายด้วยกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด เมื่อกลับมาจากสงครามก็เรื่องดังกล่าวนั้นก็จะถูก กล่าว ทูลถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ยกเรื่องไปหาท่านนบี ว่า แม่ทัพคนเนี้ยเขา เขาละหมาดแล้วก็ทำแบบนี้หมายถึงว่าจบท้ายด้วยการอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงบอกว่าลองไปถามเขาดูว่าเขาทำ เขาทำ แบบนั้นเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรทำไมเขาถึง เพื่อสิ่งใดอะไรประมาณนี้นะครับว่าเขาทำเพื่อสิ่งใดเขาจึงได้ทำอย่างนั้น คนก็ไปถามแม่ทัพคนนั้น ก็มีคำตอบว่าที่เขาอ่าน กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดปิดท้ายตลอดเพราะว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนั้น มันบอกถึงคุณลักษณะของพระผู้ทรงเมตตา ฉันเนี่ยรักที่จะอ่าน สุเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเนี่ยสุเราะห์อัลอิคลาสเนี่ย เพราะว่ามันมี มันได้บอกถึงลักษณะของความเมตตาได้ได้บอกถึงลักษณะของ อัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจงไปบอกเขาเถิด ว่าอัลลอฮ์ทรง รัก เขาคนนั้นหมายถึงแม่ทัพคนนั้นนะครับเพราะว่าเขารักเขาชอบ อายะอัลกุรอานที่บอกถึงลักษณะของพระองค์ พอเขาชอบอย่างนั้นท่านนบีให้ไปบอกเลยว่าอัลลอฮ์รักคนนั้นรักแม่ทัพคนนั้น อันนี้ประกาศถึงว่าอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์ได้รักพฤติกรรมแบบนี้ของคนคนหนึ่งนะครับ สุเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด นะครับกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด นะครับอันนี้ใครที่ยัง ท่องไม่จำสำหรับคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่หรือเก่าเนี่ยนะครับก็ ท่องจำนะครับท่องจำแล้วก็ไปรู้ความหมายด้วยยิ่งดีนะครับนะเป็นเพราะว่าสุเราะห์นี้นะครับ จะบอกถึงคุณลักษณะของ อัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตา ได้บอกถึงความคุณลักษณะที่สมบูรณ์แบบ ลักษณะที่สูงส่ง ซอฮาบะห์คนนี้รักสุเราะห์นี้ แล้วก็นำไปอ่านมากๆนะครับอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก ท่านนบีเมื่อ ท่านนบีได้ถามถึงสาเหตุว่าทำไมเขาอ่านสุเราะห์นี้มากก็มีคำตอบบอกว่าเพราะสุเราะห์นี้ได้บอกถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตา ฉันจึงรักที่จะอ่านสุเราะห์นี้ ท่านนบีจึงบอกว่า ให้ไปบอกเขาด้วยว่าอัลลอฮ์ทรงรักเขา นะครับ และก็มีหะดีษที่คล้ายๆกับหะดีษนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฮุบบุกะอียะฮะอัดคละกัลญันนะห์ ที่ท่านได้รักสุเราะห์อัลอิคลาสนี้ก็จะนำท่านไปเข้าสู่สวนสวรรค์ นะครับในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับ ก็ ในเรื่องดังกล่าวนั้นก็เป็นข้อบ่งชี้ว่า ความรักของบ่าว คนหนึ่งที่มีต่อคุณลักษณะของอัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตาและก็ได้ ได้ได้ใคร่ครวญได้ทบทวนอยู่ประจำเนี่ย นะครับ มันเป็นมันบ่งชี้ถึง ความ เขาเรียกว่า ความเอาใจใส่ ถึงความ สมบูรณ์แบบ ของอัลลอฮ์และพยายามที่จะเข้าใจถึงเนื้อหาถึงความหมาย จะเป็นสาเหตุทำให้ ได้เข้าสวรรค์นะครับ ได้รับผลตอบแทนที่ดีคือได้เข้าสู่สวรรค์ และได้รับความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ ตะบารักวะตะอาลาและได้ได้รับความรักจากพระองค์ นะครับก็เหมือนกับ ซอฮาบะห์คนนี้นะครับที่เขา ได้มี ความประพฤติอย่างนั้นทำให้อัลลอฮ์ทรงรักเขาและทรงพอพระทัยแก่เขานะครับ ดังนั้นจึงเป็น สิ่งวาญิบเป็นสิ่ง จำเป็นแก่มุสลิมทุกคนนะครับ ที่จะ ยืนหยัดอยู่กับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานและสุนนะห์ นะครับ โดย ไปมีความคือสร้างความพออกพอใจให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และก็ ยอมรับ ทุกคุณลักษณะของพระองค์ นะครับเราพอใจทุกลักษณะและก็ยอมรับทุกลักษณะของพระองค์ ท่านอิหม่ามอัซซุฮรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ได้บอกว่ามินัลลอฮิอัรริซาละห์ บอกว่าสารนั้นมาจากอัลลอฮ์ จากอัลลอฮ์นั้นคือการส่งสารมา วะอะลัรรอซูลอัลบะลา และรอซูลเป็นผู้เผยแผ่ วะอะลัยนาอัตตัสลีมและ เรานั้น เป็นผู้ที่น้อมรับ ไม่อนุญาตแก่มุสลิมนะครับ ที่จะกำหนดสิ่งหนึ่งสิ่งใดปฏิเสธ หรือว่าเขาเรียกว่าได้ได้ ได้ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นการปฏิเสธ ต่อพระนามของอัลลอฮ์ นะครับ ท่านอับดุลรอซักได้รายงานในหนังสือมุซันนัฟของท่านจากท่านมะมัร จากอิบนุตอวูส อิบนุตอวูส จากพ่อของเขา จากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ว่าท่านอิบนุอับบาสได้เห็น ชายคนหนึ่ง นะครับรออารอจุลันอินตะฟะฎอ ลัมมาซะมิอะหะดีษอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิศซิฟาตอิส ตังการอลิซาลิกบอกชายคนหนึ่งนั้นเขาได้สะบัดหน้าออกไปเมื่อได้ยินหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในคุณลักษณะ ของอัลลอฮ์ นะครับ ได้ยินหะดีษของท่านนบีเกี่ยวกับลักษณะของอัลลอฮ์หมายถึงว่าท่านอิบนุอับบาสในรายงานว่า คนคนหนึ่งเขาสะบัดหน้าเมื่อได้ยิน หะดีษของท่านนบีที่พูดถึงลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์ นะเขารู้สึกว่าไม่ไม่ถูกใจ นะท่านอิบนุอับบาสก็ได้พูดในเชิง ตำหนิบอกว่ามาฟารักุฮาอุละ ยะญิดูนะริกอตันอินดะมุฮกะมิฮิวะยะฮลิกูนะอินดะมุตะชาบิฮิ ก็คือ อะไรกันนะครับพวกนี้รับเฉพาะของที่ตนเอง เข้าใจแล้วทิ้งในสิ่งที่ตนเองรู้สึกคลุมเครือกันนั้นหรือหมายถึงว่าพระนามของอัลลอฮ์บางครั้งพอตัวเองฟังแล้วรู้สึกว่า มันมันไม่ใช่คือคือปัญญาไปไม่ถึงและไม่ยอมรับในสิ่งที่ท่านนบีบอกที่อัลกุรอานบอกแล้วก็ต้องไปไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งท่านอิบนุอับบาสได้ ได้พูดในเชิงลักษณะนะครับได้ ได้พูดในในการแสดงความไม่พอใจกับคนที่มี มี ความรู้สึกหรือว่ามีกิริ กิริยาท่า ที่มี กิริยาท่าทางนะครับที่ แสดงถึงการปฏิเสธ ถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็ ใน ความชัดเจนแล้วก็คือ วาญิบมีความจำเป็นนะครับในเรื่องของพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์นั่นคือเราจะต้องยอมรับ โดยดี นะครับ แล้วก็ ใครที่ ไปบิดเบือนนะครับจะอยู่ในข้อ เรียกควรระวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าคนที่บิดเบือนบางครั้งก็ จะไปปฏิเสธบางประการหรือปฏิเสธทั้งหมด หรือไปเปลี่ยนเปลี่ยนคำอื่นจากคำที่อัลลอฮ์บอกหรือที่ท่านนบีบอก หรือว่าไปเปรียบเทียบลักษณะของอัลลอฮ์กับ มัคลูกทั้งหลาย กับกับสิ่งที่ที่ถูกสร้างทั้งหลายเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางแห่งความหลงผิดในเรื่องพระนามของอัลลอฮ์ นะครับเพราะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ สูงส่งมีบรรดาพระนามที่งดงาม นะครับและลักษณะที่สูงส่ง ดังนั้นชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ กับ แนวทางในเรื่องนี้นั้น ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์อะห์ลุสซุนนะห์ก็คือแนวทางที่ยืนหยัดตามแนวทางของนบีแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์คือแนวทางที่ถูกต้องเนี่ย นะครับนะกลุ่มมุสลิมเนี่ย หลังจากที่มุสลิมได้แตกแยกออกเป็นกลุ่มความเชื่อต่างๆเนี่ย นะครับก็เลยมีคำนี้ขึ้นมาว่ามุสลิมที่อยู่ในแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ นะครับเพราะว่าเดิมมุสลิมอยู่ในแนวทางเดียวกันและก็พอมา ยุคหนึ่งนะครับมุสลิมเริ่มมีความแตกแยกกันในเรื่องของ ความเชื่อในเรื่อง ในในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยอาจจะมีความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไป บางประการก็เลยทำให้เกิดกลุ่มความเชื่อที่ออกนอกลู่นอกทาง จึง จึง มีบัญญัติศัพท์ขึ้นมากับ กับความเชื่อที่ถูกต้องว่าความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ก็คือ ความเชื่อของกลุ่มที่อยู่ในแนวทางซุนนะห์ของท่านนบีและอยู่ใน ในกับกลุ่มญะมาอะห์ของมุสลิม นะครับแนวทางนี้ในเรื่องพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย นะครับจะบอกว่าอิสบาตุมาอัสบาตะฮุลลอฮุลินัฟซิฮิ วะมาอัสบาตะฮูละฮูรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินซิฟาติลกะมาล วะนุอูติลญะลาล ดูนะตะฮรีฟินเอาตะตีลินวะดูนะตักยีฟินวะลาตัม วะดูนะตักยีฟินเอาตัมซีลิน วะนัฟยุมานะฟาฮู วะนัฟยุมานะฟาฮุลลอฮุอันนัฟซิฮิวะมานะฟาฮูอันฮุรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มินันนะกออิสวัลอุยูบ วะลาวะลายะตะจาวะซูนะฟีซาลิกะ อัลกุรอานวัลหะดีษ ก็ แนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในเรื่องพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์นั้นก็คือ ยืนยันสิ่งที่อัลลอฮ์ ได้ยืนยันให้แก่ตัวของพระองค์เอง และสิ่งที่รอซูลของพระองค์ได้ยืนยันให้แก่พระองค์ จากคุณลักษณะต่างๆที่สูงส่ง โดยไม่ เปลี่ยนคำอื่นโดยไม่ปฏิเสธ โดยไม่บอกวิธีการและไม่เปรียบเทียบ และขณะเดียวกัน แนวทางนี้ก็คือปฏิเสธสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ปฏิเสธให้พ้นจากตัวของพระองค์ และสิ่งที่ท่านรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิเสธให้พ้นจากพระองค์จากข้อบกพร่องและข้อน่าตำหนิทั้งหลาย และก็ จะไม่เกินเลย จะไม่เกินเลยอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นก็คือถ้าอัลลอฮ์บอก ชื่อของพระองค์ อัลลอฮ์บอกลักษณะของพระองค์เราเชื่อตามนั้นโดยไม่ไปบิดเบือนไม่ไปเปลี่ยนคำ ไม่ไปเปลี่ยนความหมาย นะครับใช้คำ เดิมที่อัลกุรอานบอก ที่ท่านรอซูลบอกนี่คือแนวทางที่ปลอดภัย นะครับในเรื่องพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์เพราะว่า อัลลอฮ์นั้นนะครับเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นสิ่งเร้นลับที่เราไม่รู้เรารู้จักพระองค์ได้ตามที่พระองค์บอกเท่านั้นเอง พระองค์บอกถึงคุณลักษณะของพระองค์เราก็ รู้ไปตามนั้น พระองค์ หรือว่ารอซูลของพระองค์ได้บอก ถึงพระองค์ นะครับเพราะว่าเป็นการบัญชามาจากพระองค์ เราก็รู้ได้ตามนั้นตามที่อัลลอฮ์บอกและตามที่รอซูลบอกบอกมาชื่อไหนเราก็เชื่อไปตามชื่อนั้น โดยที่เราไม่ไป ตีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ไปบิดเบือนเป็นอย่างอื่นนี่คือแนวทางที่ปลอดภัยในเรื่องพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์นะครับนี่คือเป็นจุดยืนของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในทางกลับกันใน สิ่งที่อัลลอฮ์ปฏิเสธให้พ้นจากพระองค์ท่านรอซูลปฏิเสธให้พ้นจากพระองค์เราก็ปฏิเสธตาม นะครับแค่นั้นเองเราไม่ไม่เกินเลยอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบี นะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดยืนที่ ที่บ่าวนั้น ยังอยู่ในความดีถ้ายืนหยัดอยู่แบบนี้ นะครับ ถ้าบ่าวคนหนึ่งนะครับ รู้จักอัลลอฮ์มากขึ้นรู้จักลักษณะของพระองค์มากขึ้น บ่าวก็จะมีความกลัวต่ออัลลอฮ์มากขึ้น และบ่าวก็จะมีความใกล้ชิด ต่อพระองค์และห่างไกลจากการทำความผิดต่อพระองค์ ส่วนผู้ที่แย้งกับแนวทางที่ถูกต้อง นะครับ ไปสู่แนวทางการบิดเบือน ในพระนามและและลักษณะของอัลลอฮ์นั้นก็จะทำให้เขานั้นห่างไกลจากพระผู้เป็นเจ้า ห่างไกลจากพระผู้สร้าง แล้วก็เป็นมนุษย์ที่ อ่อนแอที่สุดในการรู้จักอัลลอฮ์และก็เป็นคนที่มีความกลัวต่อพระองค์น้อยที่สุดนะครับ ด้วยเหตุนี้ท่านอิบนุกัยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ก็ได้บอกว่ามนุษย์นั้นมีความแตกต่างกัน ในการรู้จักอัลลอฮ์ นะครับโดยความแตกต่างนี้ขึ้นอยู่กับการไปรู้จักตัวบทของท่านนบีที่นำมาบอก และการทำความเข้าใจ นะครับ เขาบอกบางทีชาวบ้านธรรมดา เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจ รู้จักอัลลอฮ์ได้ ดีกว่า ผู้รู้ที่บิดเบือนนะครับที่ไปเข้าใจผิดในเรื่องพระนามของอัลลอฮ์ ทำให้ชาวบ้านธรรมดาเนี่ย สามารถที่จะเกรงกลัวอัลลอฮ์มากกว่า ผู้ที่ อยู่ที่ที่เป็น ผู้รู้แต่ว่าไปเข้าใจผิดและบิดเบือนลักษณะของพระองค์ ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นแก่มุสลิมทุกคนในเรื่องนี้ นะครับและก็ในเรื่องศาสนา ทั้งหมดนั้นจะต้องอยู่ตาม แนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์และอยู่ตามแนวตรงตามแนวทางนี้ และก็ห่างไกลจากแนวทางที่บิดเบือน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ส่งให้ความสำเร็จนั้นความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับ พระองค์จะมอบให้ นะครับขึ้นอยู่กับพระองค์เท่านั้นอัตเตาฟีกบิยาดิลลาฮิวะฮดะนะครับ เราก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงให้เตาฟีก แก่พวกเราทุกๆความดีในสิ่งที่พระองค์ทรงรักและมีความพอพระทัยมีความพอพระทัย และ ขอพระองค์ทรงให้เรานั้นได้เป็นผู้ที่ได้รับทางนำและได้ชี้ทางนำให้แก่ ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ได้อยู่ในผู้ที่หลงผิดและ นำให้ผู้อื่นหลงผิด แต่จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรง ได้ยินเป็นผู้ทรงตอบรับและเป็นผู้ทรงที่อยู่ใกล้ บทเรียนวันนี้นะครับก็มีแต่มีมีเพียงแค่นี้นะครับวะวัลลอฮุตะอาลาอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม